16 การสังสรรค์กับวิญญาณ เช่นเดียวกับต้นไม้โลกชั้นที่ 8 ถูกตั้งขึ้นพร้อมกับศาลเจ้าโดยหวังว่าจะเป็นที่รวมของวิญญาณ แต่ก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ฉันไปที่ศาลเจ้าหลายครั้งเพื่อยืนยัน แต่ไม่มีลักษณะของวิญญาณที่ล่องลอยไปมาเหมือนในต้นไม้โลก เลยตัดสินใจจัดให้เรียบร้อยและคิดว่าจะทำอะไรดี ลองเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างต้นไม้โลกกับศาลพระภูมิ ประการแรกความแตกต่างคือสิ่งมีชีวิตและสิ่งอนินทรีย์ แต่นี่เป็นเรื่องปกติ โคสุเกะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เป็นเพราะมีสถานที่รวบรวมวิญญาณที่เรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงซึ่งอยู่รอบๆวัด สิ่งต่อไปที่ต้องพิจารณาคือที่ตั้ง ไม่มีปัญหาเฉพาะกับเรื่องนี้เงื่อนไขของการอยู่บนจุดตัดของเส้นเลือดของโลกสำเร็จแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จู่ๆศาลเจ้าก็ถูกสร้างขึ้นบนจุดตัดของเส้นเลือดโดยใช้ฟังก์ชันของหอคอย ฉันพยายามจดจำว่าช่วงเวลาของต้นไม้โลกเป็นอย่างไร ตอนแรกฉันวางกล้าไม้แต่เมื่อมองย้อนกลับไปมีที่ที่ฉันวางได้และที่ที่ทำไม่ได้ เมื่อคิดถึงตอนนี้มันอาจจะบ่งบอกได้ว่านั่นคือจุดตัดของต้นไม้โลกหรือไม่ และเมื่อต้นไม้โลกยังเป็นเพียงต้นอ่อน ฉันแทบจำไม่ได้ว่าได้เห็นแสงแห่งวิญญาณ จนกระทั่งหลายวันต่อมาที่ต้นไม้โลกเติบโตถึงระดับหนึ่ง ฉันจึงเห็นแสงสว่างรวมตัวกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งเชื่อกันว่าวิญญาณรวมตัวกันเมื่อต้นไม้โลกเติบโตขึ้น อย่างไรก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่ศาลเจ้าจะเติบโตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะต้องมีการขยายหรือสร้างใหม่โดยไม่จำเป็น แต่นั่นจะไม่เกี่ยวข้องในกรณีนี้ แปลว่าอะไร อัญประกาศคู่จุดจุดจุดเหตุอย่างแรกนายคิดว่ามีวิธีคิดที่เป็นไปตามเจตจำนงนั้นเหรอ ใช่ ผู้ที่ตอบคำพึมพำของโคสุเกะคือโคเลตอ ว้าวประหลาดใจ โคสุเกะซึ่งคิดว่าเขาอยู่คนเดียวรู้สึกผงะกับคำตอบที่ถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหัน เนื่องจากตอนนี้ไม่มีใครอยู่โคเลตอจึงจับแขนของโคสุเกะแล้วหัวเราะเบาๆ โอ้ฉันขอโทษอัญประกาศคู่จุดจุดจุดไม่เป็นไรแต่ก็ยังอยู่ที่นั่น มันอาจไม่ใช่วิธีคิดทั่วไปนัก ตอนนี้ที่คุณพูดถึงมันอาจจะจริง ความเชื่อที่ว่าวิญญาณสถิตอยู่ในสิ่งทั้งปวงเป็นการบูชาวิญญาณของโลกนี้ หมายความว่าแน่นอนคุณมีความคิดที่จะอาศัยอยู่ในอาคารหรือไม่ โดยพื้นฐานแล้วเอลคิดว่าวิญญาณอาศัยอยู่ตามธรรมชาติแต่ดูเหมือนว่าบางคนพูดเช่นนั้น เมื่อโคสุเกะบอกอย่างนั้นเขาก็คิดได้ในทันที ในช่วงเวลาของต้นไม้โลกฉันคิดว่าเอเซนะเกิดเพราะวิญญาณมารวมกันและโคสุเกะแตะต้องต้นไม้โลกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เดิมทีนางฟ้าอาศัยอยู่ในต้นไม้โลกแต่ดูเหมือนว่าเธอเกิดมาเป็นนางฟ้าเอเซนะจากการสัมผัสบางอย่างอาจเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของโคสุเกะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่แปลกที่นางฟ้าจะอาศัยอยู่ในศาลเจ้าที่ชั้น8อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามวิญญาณที่รวบรวมอยู่ในวัดยังไม่ได้รับการยืนยัน อย่างไรก็ตามหากคุณพิจารณาให้ดีมันอาจไม่ลอยอยู่รอบๆศาลเจ้าเหมือนต้นไม้โลก หากมีเทพยดาสถิตอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ที่จะอยู่รอบๆ เนื่องจากฉันคิดถึงเวลาของต้นไม้โลกฉันจึงคิดว่าวิญญาณจะมารวมตัวกันรอบๆอาคารแต่เป็นไปได้ว่าวิญญาณจะรวมตัวกันในที่อื่น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โคสุเกะจึงตัดสินใจไปที่ศาลเจ้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมาที่ศาลเจ้าพร้อมกับโคเลตอและมิตสึกิโดยใช้ประตูขนถ่ายที่สร้างขึ้นเมื่อวันก่อน โคสุเกะพยายามหาที่พักให้แฟรี่อยู่ทันที แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเขาออกจากห้องพร้อมกับประตู teleport ค่ะคุณเป็นใคร นี่คือเซซิลคนที่ขอให้ฉันจัดการศาลเจ้าเมื่อวันก่อน เซซิลระวังคนสามคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนออกมาจากห้องที่มีประตู teleport ลองคิดดูตั้งแต่ฉันเรียกเซซิลและอาริสะไปที่ศาลเจ้า ฉันก็ไม่ได้พบพวกเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว โคสุเกะและคนอื่นๆ เคยได้ยินชื่อจากซิลเวียเท่านั้น โคสุเกะตัดสินใจทักทายแม้ว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้าใครอยู่ก็ตาม อัญประกาศคู่จุดจุดจุดยินดีที่ได้รู้จักฉันโคสุเกะผู้จัดการหอ ฉันให้ชื่อของฉันและเห็นมันแต่เซซิลรู้สึกประหลาดใจเพียงชั่วครู่และความระมัดระวังของเขาก็ไม่หายไป แน่นอนมันอาจเป็นเรื่องโกหกก็ได้ เมื่อเห็นอย่างนั้นโคสุเกะก็เสียใจที่เขาควรจะพาซิลเวียไปด้วย แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว โคสุเกะคิดว่าจะพาซิลเวียมาและเริ่มต้นใหม่ แต่ปรากฏว่ามีทูตสวรรค์มาทำลายทางตัน เสียงดังมาจากบันไดและต้นตอของเสียงก็โจมตีโคสุเกะโดยตรง โคสุเกะโอนิจัง ว่านริ สาวน้อย กอดโคสุเกะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอะวรรณรีเธอดูสบายดีเหมือนเคยนะ โคสุเกะพูดแล้วลูบหัววันรีหลังจากเจอกันครั้งแรกในรอบหลายวัน วรรณรีดูมีความสุขหรี่ตาลงปล่อยให้ตัวเองถูกลูบ ใช่ วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ฉันแค่มาดูว่าศาลเจ้าเป็นยังไงบ้าง เย้วรรณรีดีใจอย่างบริสุทธิ์ใจที่อยู่ด้วยกันได้ระยะหนึ่ง วรรณรีสามารถมาที่ฉันการจัดการได้ทุกเมื่อที่ต้องการ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่ค่อยมาที่ฉันการจัดการด้วยตัวเอง พวกเขาบอกว่ามาได้ทุกเมื่อแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาไม่ได้มาที่ฝ่ายบริหารบ่อยนัก บางทีเขาอาจคิดว่าถ้าเขาไปที่ฉันการจัดการ เขาจะเป็นอุปสรรค ก็ไม่ต้องบังคับมาสถานการณ์ตอนนี้คือปล่อยให้เป็นไปตามใจ อาริสะอาจจะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็มาถึงที่นั่นเช่นกัน เซซิล เกิดอะไรขึ้น เมื่อพบโคสุเกะและคนอื่นๆ อาริสะก็ชะงักไปชั่วขณะ ที่กล่าวว่าวรรณรีผูกพันกับโคสุเกะดังนั้นเขาจึงไม่สงสัยแบบเดียวกับที่เขามีต่อเซซิล คุณรู้ โคสุเกะแนะนำตัวเองอีกครั้งกับอาริสะที่เอียงศีรษะ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดยินดีที่ได้รู้จักฉันโคสุเกะผู้จัดการของหอคอยอามามิยะ ฮ่าฮ่ายินดีที่ได้รู้จัก เมื่อเห็นอาริซาก้มหัวเซซิลก็โค้งคำนับอย่างรวดเร็วเช่นกัน ถึงตอนนี้โคสุเกะก็สังเกตเห็นใครบางคน ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันขอโทษสำหรับเรื่องก่อนหน้านี้ อ๋อไม่เป็นไรฉันผิดเองที่ไม่ได้พาซิลเวียมา ฉันดีใจที่วรรณรีมา ไม่ใช่ว่าเซซิลหรืออาริซาจะทำอะไรกับโคซุกและคนอื่นๆได้ หรือมากกว่าคือมิตสึกิ แต่ต้องขอบคุณการมาถึงของหว่องรีทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมากยิ่งกว่าความโกลาหลแปลกๆ ในสายตาของโคสุเกะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องขอโทษ หรือฉันคิดว่าฉันคือคนที่ควรจะขอโทษ คำพูดของโคสุเกะทำให้เซซิลโล่งใจ ในทางกลับกันเมื่อชื่อของวรรณรีถูกเรียกเขาก็เกาะโคสุเกะอย่างมีความสุข วันนี้คุณมีธุระอะไรเหรอ อาริสะถามโคสุเกะในขณะที่รู้สึกสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนระหว่างเซซิลและโคสุเกะ โอ้รอสักครู่ ทั้งสองคนชะงักเล็กน้อยกับคำพูดแรกของโคสุเกะ แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดในภายหลัง พวกเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไม่ว่าคุณจะฟังคำพูดแรกของเขาอย่างไร ดูเหมือนว่าเขามาเพื่อเช็คเซอร์ไพรส์ ถ้าโคสุเกะซึ่งดูแลหอคอยจู่ๆปรากฏตัวขึ้นและพูดอะไรแบบนั้น ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดเช่นนั้น อย่างไรก็ตามทั้งสองเคยได้ยินชื่อของโคสุเกะจากซิลเวียก่อนที่จะมาที่ศาลเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจะเดินเล่นรอบๆศาลเจ้านี้สักพักแต่ไม่ต้องกังวลไป ใช่ โคสุเกะคิดว่าคำตอบของทั้งสองฟังดูแข็งทื่อ แต่เขาก็คิดใหม่ว่าไม่จำเป็นต้องกล้าแก้ไข 17 ของที่ระลึก หลังจากบอกลาเซซิลและอาริซาแล้วโคสุก็เริ่มค้นหาวัตถุที่เขากำลังมองหา แต่โชคไม่ดีที่เขาไม่พบมัน ในขณะนี้ฉันตรวจสอบรอบๆศาลเจ้าและห้องต่างๆทั้งหมดแต่ก็ไม่พบสิ่งใดที่ดูเหมือนมันเลย ฉันว่ามันคงจะไม่สะดวกเอาซะเลย โคสุเกะเชื่อว่าสิ่งที่มีมาช้านานมักมีความตั้งใจในตัวเอง ในกรณีนั้นก็ไม่แปลกหากศาลเจ้าที่สร้างขึ้นใหม่แห่งนี้จะยังไม่มีพินัยกรรม อย่างไรก็ตามฉันไม่รู้จริงๆว่ากฎนั้นมีผลกับโลกนี้หรือไม่ หลังจากคิดไปไกลโคสุเกะก็ตัดสินใจเปลี่ยนใจ ฉันมองหาวิญญาณเพื่อดูว่ามีคนอาศัยอยู่ในศาลเจ้าหรือไม่ แต่ถ้าวิญญาณยังไม่รวบรวมฉันคงใช้วิธีนั้นไม่ได้ ในกรณีนั้นฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถสำรวจบางอย่างโดยใช้พลังแห่งสวรรค์ในแนวทางอื่นได้หรือไม่ ลองสัมผัสกระแสแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ทันที ในขณะเดียวกันฉันก็พยายามใช้พลังของตาซ้ายอย่างเต็มที่ ถ้าฉันใช้พลังของตาซ้ายมากเกินไป จะมีข้อมูลเข้ามามากเกินไปและส่วนใหญ่สมองของฉันจะเหนื่อยล้า แต่ฉันจะเพิกเฉยในเวลานี้ ดังนั้นเมื่อฉันใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของฉันมองไปรอบๆศาลเจ้าอีกครั้งฉันก็รู้สึกถึงความรู้สึกที่คุ้นเคยในห้องห้องหนึ่ง ไปในที่ที่รู้สึกแบบนั้น สถานที่นั้นเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในศาลเจ้า ในกรณีของวัดจะเป็นเหมือนศาลาที่คนทำดามาสวดมนต์ โคสุเกะซึ่งอยู่ที่นั่นนึกถึงตอนที่ไปวัดมิกเซน ความรู้สึกที่ได้รับตอนนี้เหมือนกับตอนนั้น เช่นเดียวกับเวลานั้นฉันนั่งลงบนพื้นตรงกลางห้อง ศาลเจ้าห้ามสวมรองเท้าโดยเด็ดขาดและติดตามป้าย ด้วยความเชื่อมั่นว่ามันเป็นสัญญาณของสวนแห่งฤดูใบไม้ผลินิรันดร์โคสุเกะพบจุดติดต่อและใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อเชื่อมต่อกับสวนแห่งฤดูใบไม้ผลินิรันดร์อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดอสุราคุณเชื่อมต่อ ใช่ มันเชื่อมต่อแล้ว นี่คืออะไร รูปภาพ อะไร เป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อมต่อกับอสุราเพราะมันเป็นจุดตัดของเส้นเลือดของโลกหรือเพียงแค่ว่าพลังของฉันไม่เพียงพอ โคสุเกะพยายามเชื่อมต่อกับอสุราตั้งแต่มิอีนแต่ไม่มีอะไรเป็นไปด้วยดี มันแปลกเพราะซิลเวียเชื่อมต่อกับเอริสอบ่อยครั้งโดยใช้เครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ คุณพูดได้ว่าคุณโดนทั้งสองอย่างและคุณบอกว่าคุณไม่โดน อัญประกาศคู่ปรัชนี คุณหมายความว่าอย่างไร อย่างแรกคุณต้องเคลียร์เงื่อนไขมากมายเพื่อติดต่อกับฉันโดยตรง เพราะฉันชื่อโคสุเกะฉันจึงสามารถข้ามเงื่อนไขต่างๆได้แต่เงื่อนไขบางอย่างก็ยังจำเป็นอยู่ ฉันเห็น ยังไงก็ตามเพราะฉันเองเหรอ มันยังคงเป็นความลับ ยัง ใช่ ยัง ฉันเห็น ก็ไม่เป็นไรดังนั้น ถ้าฉันมาที่นี่ฉันจะติดต่อคุณได้ตลอดเวลาไหม อย่างที่คาดไว้มันเป็นไปไม่ได้เสมอไปไม่ใช่หรือ ฉันคิดว่าคุณรู้แต่ฉันไม่ได้มีอำนาจทุกอย่างดังนั้นฉันจึงออกไปไม่ได้เว้นแต่มือของฉันจะว่าง อ๋ออย่างนั้นเหรอ เอาละฉันดีใจที่ฉันสามารถหาสถานที่ที่ฉันจะเชื่อมต่อได้อย่างแน่นอน ใช่ อย่างนั้นเหรอ ถูกเตองอ ดูไม่เหมือนเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่ซิลเวียมีเลย งั้นเหรอ ดีแล้ว ฉันสามารถสนุกกับมันได้ ฉันด้วย ไม่เห็นหน้ากันแต่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแห่งรอยยิ้มแห่งความสุข โอ้ใช่ เนื่องจากมันเป็นปัญหามากฉันจะฝากของที่ระลึกไว้กับเธอ ของที่ระลึก ใช่ของที่ระลึกแต่ฉันขอโทษฉันไม่มีเวลาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริงหรือ ที่น่าเสียดาย ฉันอยากจะพูดมากกว่านี้แต่ฉันช่วยไม่ได้แล้วเจอกัน ใช่ บางทีอาจจะครั้งหน้า ทันทีที่โคสุเกะพูดอย่างนั้นผมก็ตระหนักได้ว่าการเชื่อมต่อถูกตัดไปแล้ว จู่ๆบทสนทนาก็ถูกขัดจังหวะแต่ฉันเดาว่ามันคงจบลงแบบนี้ ซิลเวียที่สามารถเชื่อมต่อกับเอรินด้วยเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ก็พูดแบบนี้เช่นกัน ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจคิดว่ามีสถานการณ์ในอีกด้านหนึ่ง โดยไม่คาดคิดโคสุเกะสามารถสนทนากับอาชูราได้ แต่เมื่อเขาเชื่อมต่อกับ Eternal Spring Garden เสร็จก็มีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดหญิงสาวศาลเจ้าอยู่ต่อหน้าเขา เนื่องจากท่านนั่งคุกเข่าก้มศีรษะแล้วแต่ท่านจะมองอย่างไรเป็นการกราบแต่ถ้ามีสิ่งใดรู้สึกเหมือนท่านพยายามทักทายด้วย3นิ้ว อัญประกาศคู่จุดจุดจุดมิสึกิไม่ใช่ฉันเมื่อโคสุเกะเริ่มทำอะไรบางอย่างจู่ๆเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ฉันตรวจสอบว่ามิสึกิทำอะไรลงไปแต่ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิด มีสิ่งเดียวที่อยู่ในใจหรืออาจจะเป็นของที่ระลึกของคุณใช่แล้วเมื่อฉันถามเผื่อไว้ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าฉันให้คำตอบกับฉัน โคฮิหรือมิสึกิละไม่จริงเดิมที่ฉันเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตล่องลอยที่ไม่มีอัตตาต้องขอบคุณเขาฉันจึงมีอัตตาได้ ฮะอย่างไรก็ตามถ้ามันเป็นอย่างตอนนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานหือเกิดอะไรขึ้นตอนนี้พลังของคนนั้นเต็มแล้วแต่พลังนั้นจะหายไปในที่สุดหากเป็นเช่นนั้นเจ้าจะคงอยู่ต่อไปไม่ได้หรือใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างเฉยเมยแม้ว่าตัวตนของเธอจะหายไป ถึงกระนั้นโคสุเกะก็ไม่รีบร้อนเพราะเขาคิดว่ามีความหมายบางอย่างในอสุราปล่อยให้มันอยู่ในสภาพกึ่งอบ ฉันต้องทำยังไงให้นายรอด ฉันอยากจะยืมพลังของคุณ พูดจบโคสุเกะก็ยื่นมือออกไปทันที ตอนแรกฉันแค่แสดงมือขวาแต่ฉันถูกกระตุ้นให้เอาทั้งสองออก เนื่องจากผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งอยู่บนเข่าโคสุเกะก็นั่งยองๆเช่นกัน มิสึกิเห็นเข้าจึงพยายามห้ามแต่เขาก็หยุด สำหรับมิสึกิที่ไม่ได้ยินการสนทนาของอาชูราจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น โดยธรรมชาติแล้วเขาระวังตัวตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัวแต่หลังจากคุยกับโคสุเกะเขาก็ตัดสินใจว่าไม่มีอันตราย ขณะที่กำลังคิดเรื่องดังกล่าวอยู่นั้นจู่ๆก็เกิดกระแสพลังระหว่างโคสุเกะกับผู้หญิงคนนั้น แม่นยำยิ่งขึ้นพลังไหลจากโคสุเกะไปยังผู้หญิงคนนั้น มิสึกิพยายามตัดขาดผู้หญิงคนนั้นโดยสัญชาตญาณพลังนั้นมหาศาลจนโคสุเกะคิดว่าเขาไม่สามารถทนได้ ในความเป็นจริงโคสุเกะเซไปชั่วขณะราวกับว่าเขาเวียนหัว กรุณารอสักครู่ไม่เป็นไรผู้หญิงคนนั้นพูดกับมิตสึกิอาขอโทษที่ทำให้คุณกังวลแค่จู่ๆก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยพูดจบโคสุเกะก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ช่วงเวลาที่เขาจับมือกับผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเขาพลังอันยิ่งใหญ่ส่งผ่านไปยังโคสุเกะ และความรู้สึกอ่อนแอที่ตามมานั้นช่างน่าอัศจรรย์ไม่เป็นไรใช่ขอบคุณขอบคุณคุณทำให้ฉันทรงตัวได้ผู้หญิงที่พูดนั้นยิ้มและก้มศีรษะลงอีกครั้งฉันเห็นฉันยังไม่มีชื่อคุณช่วยตั้งชื่อให้ฉันได้ไหมในตอนแรกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ล่องลอยอยู่แถวนี้มาก่อนและเนื่องจากอสุรามอบร่างให้เท่านั้นจึงกล่าวได้ว่าไม่มีชื่อหรืออะไรทำนองนั้น และเนื่องจากตัดสินใจตั้งชื่อโคสุเกะจึงคิดอยู่พักหนึ่ง 18 นางฟ้ายูริคนใหม่โคสุเกะตั้งชื่อผู้หญิงคนนั้นว่ายูริเมื่อได้ยินชื่อนั้นยูริยิ้มอย่างมีความสุขและตกลง ก็เมื่อกี้นายบอกว่ายูริลอยอยู่แถวนี้หมายความว่าไงใช่พูดให้ชัดคือมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าลอยไปมาแม้ว่าวิญญาณจะอ่อนแอแต่ก็มีเจตจำนงบางอย่างหลอกอยู่ในตัวดังนั้นแม้ว่าเธอจะปรากฏตัวในรูปแบบของแสงได้แต่ยูริก็ไม่ใช่วิญญาณด้วยซ้ำ ว่ากันว่าเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในสถานที่แห่งนี้ โดยปกติแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะกระจัดกระจายแต่เนื่องจากนี่คือจุดตัดของเส้นเลือดของโลกดูเหมือนว่าพวกมันสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้โดยอาศัยพลังนั้น ที่จุดตัดของเส้นเลือดของโลกว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในระดับมากหรือน้อย การดำรงอยู่ของมันมักจะลอยอยู่รอบๆจุดตัดของเส้นเลือดของโลกดังนั้นมันจึงแทบไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามหากมีสิ่งอื่นเกิดขึ้นที่จุดตัดของเส้นเลือดก็อาจส่งผลต่อบุคคลนั้นได้ เช่นถ้าเป็นต้นไม้โลกก็ว่าจะช่วยเจริญในกรณีของยูริเนื่องจากศาลเจ้าถูกสร้างขึ้นบนจุดตัดของเส้นเลือดของโลกเธอควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในศาลเจ้านั้น เดิมทีหลังจากอาศัยอยู่ในศาลเจ้าเป็นเวลานานมันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับพลังจากเส้นเลือดของโลก อย่างไรก็ตามด้วยรูปร่างของอสุราทำให้โคสุกได้รับพลังที่จะดำรงอยู่ในโลกนี้ดังนั้นความหมายจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณเปลี่ยนไปอย่างไรใช่แล้วเดิมทีการดำรงอยู่ของฉันมีอยู่ในอาคารนี้เท่านั้นและฉันเป็นตัวตนที่ได้รับพลังจากเส้นเลือดของโลกเท่านั้นมันไม่แล้ว อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีคุณหมายความว่าอย่างไรยูริยังคงอธิบายกับโคสุเกะซึ่งมีเครื่องหมายคำถามลอยอยู่เหนือหัวของเขา ถ้าคุณอยู่ในอาคารนี้เป็นเวลานานคุณน่าจะอยู่เฉพาะในอาคารนี้เท่านั้นในกรณีนี้จะมีอยู่สำหรับอาคารนี้ประการสุดท้ายมีศูนย์กลางอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าศาลเจ้าอย่างไรก็ตามต้องขอบคุณพลังของคุณฉันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเพื่อประโยชน์ของคุณศาลเจ้าไม่ได้มีอยู่เพื่อประโยชน์ของอาคารแต่มีไว้เพื่อช่วยเหลือดังนั้นสำหรับยูริคนปัจจุบันอาคารจึงเป็นเพียงตัวเลือก อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่ยูริก็สามารถดำรงอยู่ได้เพราะศาลเจ้าแห่งนี้ดังนั้นตัวศาลเจ้าเองจึงต้องได้รับการดูแล เช่นเดิมทีฉันควรจะปรากฏตัวในอาคารนี้เท่านั้น แต่ตอนนี้ฉันสามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ตราบใดที่ฉันอยู่เคียงข้างคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้โคสุเกะก็จำสิ่งที่ทำสิ่งเดียวกันได้ มันเป็นความรู้สึกเดียวกับเอเซนาหรือเปล่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นยูริก็ส่ายหน้าเห็นด้วย ใช่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดเฮรู้จักเอเซนาด้วยเหรอ ใช่เมื่อฉันได้รับรูปลักษณ์ของฉันจากบุคคลนั้น ฉันได้รับความรู้จำนวนหนึ่งเกี่ยวกับคุณ ยูริหน้าแดงหลังจากพูดแบบนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง เมื่อโคสุเกะเห็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเกี่ยวกับความรู้ที่เขาได้รับจากอาชูราแต่ดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นงูเมื่อเขาสะกิดเขา ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเพิกเฉยต่อมัน อ๋อใช่แล้วอะไรอีกล่ะ ก็อีกอย่าง คือตึกนี้สร้างเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ หืม หมายความว่ายังไง มีถนนไปยังสถานที่อื่นในอาคารนี้ แต่คุณสามารถมาที่นี่ได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ ด้วยเหตุผลบางอย่างมิตสึกิติดใจเรื่องนี้ หมายความว่าคุณสามารถถ่ายโอนได้อย่างอิสระ ใช่ถูกต้องต้องมาที่ตึกนี้เท่านั้น ตามใจคุณ ไม่ในกรณีของฉัน ฉันต้องได้รับความยินยอมจากท่านโคสุเกะ แม้ว่าคุณจะอยู่นอกหอคอย ไม่มีปัญหา ฉันเห็นว่าฟังดูสะดวก เรื่องราวในตอนนี้คือหากมีอะไรเกิดขึ้นกับโคสุเกะ เขาจะสามารถย้ายไปที่ศาลเจ้าแห่งนี้ได้ทันที ตราบใดที่โคฮิและมิสึกิยังอยู่ที่นั่น ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด แต่การอพยพไปยังโซนปลอดภัยได้ทุกเมื่อถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ท้ายที่สุดเขาสามารถออกอาละวาดได้โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโคสุเกะ มีอะไรอีกไหม มิสึกิตระหนักว่ายูริมีประโยชน์สำหรับโคสุเกะ และพยายามค้นหาว่ามีอะไรอีกบ้าง อย่างไรก็ตามยูริมองลงมาอย่างขอโทษ ฉันขอโทษ ตอนนี้ฉันไม่สามารถใช้พลังที่ยิ่งใหญ่อื่นใดได้ ตอนนี้ฉันต้องการมุ่งเน้นไปที่การควบคุมมันเพื่อรับพลังของเส้นเลือด ใช่ ใช่ งั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะจัดลำดับความสำคัญนั้น ในตอนนี้แค่สามารถอพยพออกจากที่นี่ได้ทุกเมื่อก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณ เมื่อยูริพูดและก้มศีรษะลงฉันก็โบกมือบอกว่ามิสึกิสบายดี บทสนทนาจบลงที่ยูริแต่โคสุเกะจำจุดประสงค์ดั้งเดิมของเขาได้และตัดสินใจถามเกี่ยวกับวิญญาณ เจ้าบอกว่าจะได้รับพลังของเส้นเลือดแต่วิญญาณล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันคิดว่าคงจะดีถ้าคุณตรวจสอบนอกอาคารได้ ข้างนอก ใช่ หลังจากได้ยินเรื่องราวของยูริโคสุเกะและคนอื่นๆตัดสินใจออกไปนอกศาลเจ้า เมื่อโคสุเกะออกไปข้างนอกเขาพบว่าวรรณรีกำลังเล่นสนุกอยู่ โอนิจังวิญญาณเต็มเปี่ยม วรรณรีพูดแล้วรีบไปหาโคสุเกะ โคสุเกะกอดวันรีและตรวจดูรอบๆ ตามที่คาดไว้มีวิญญาณไม่มากเท่าต้นไม้โลกบนชั้น 73 แต่ถึงกระนั้นก็มีวิญญาณไม่กี่ดวงที่ลอยอยู่รอบๆศาลเจ้า ตอนนี้พลังของตัวเองยังไม่คงที่ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าฉันควบคุมเส้นเลือดได้ดี มันก็จะรวบรวมมากขึ้น ยูริพูดกับโคสุเกะที่มองไปรอบๆ เข้าใจแล้วมีอะไรให้ฉันเตรียมไหม ไม่ฉันต้องรักษาพลังของตัวเองสักพักไม่เป็นไร ใช่ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกฉันสิ เข้าใจ ฉันยืมพลังของเอลเพื่อเตรียมสภาพแวดล้อมของต้นไม้โลก แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรสำหรับศาลเจ้า ดูเหมือนว่ายูริจะมีความรู้จำนวนหนึ่งซึ่งแตกต่างจากเอเซนาอาจเป็นเพราะอาชูราเตรียมต้นฉบับ โคสุเกะคิดว่าหากมีอะไรต้องการการถามโดยตรงจะเร็วกว่า ฉันยังแนะนำยูริให้รู้จักกับเซซิลและอาริซาด้วย โดยปกติดูเหมือนว่าเธอสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องปรากฏตัว แต่ฉันตัดสินใจว่าจะเป็นการดีกว่าที่จะแนะนำเธอให้ทั้งสองคนรู้จักต่อจากนี้ เช่นเดียวกับเอเซนาแห่งต้นไม้โลกยูริที่เป็นศาลเจ้าไม่จำเป็นต้องแนะนำพวกเขาสองคน แต่พวกเขาไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ ฉันไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจแนะนำมันให้เร็วที่สุดจะดีกว่า ทั้งสองคนรู้สึกประหลาดใจในตอนแรก แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ยอมรับยูริอย่างง่ายดาย ดังนั้นจากนี้ไปพวกเขาจึงตัดสินใจมอบยูริให้เป็นศูนย์กลางของศาลเจ้าแห่งนี้ 19 ศาลเจ้ายูริและแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์ เมื่อยูริอาศัยอยู่ในศาลเจ้าในฐานะวิญญาณ วิญญาณได้รวมตัวกันตามแผนเดิม สำหรับครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ด้วยความช่วยเหลือที่คาดไม่ถึงของอสุรา แต่สุดท้ายโคซุก็ตัดสินใจว่าไม่เป็นไร นอกจากจุดประสงค์ในการรวบรวมวิญญาณแล้ว การได้รับนางฟ้าชื่อยูริก็เป็นผลดีอย่างคาดไม่ถึง การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น ฉันสังเกตเห็นเมื่อฉันกลับไปที่ชั้นการจัดการและตรวจสอบชั้นที่ 8 เมื่อมันถูกติดตั้งมันเป็นเพียงน้อยกว่าศาลเจ้าขนาดใหญ่มากกว่าแต่มันถูกเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น ชื่อศาลเจ้าลิลลี่ใหญ่ ถ้าติดตั้งไม่มีเปลี่ยนจากน้อยกว่าศาลเจ้าใหญ่มากกว่าคำอธิบายศาลเจ้าที่สร้างขึ้นโดยนางฟ้าชื่อน้อยกว่ายูริมากกว่าที่อาศัยอยู่ในน้อยกว่าศาลเจ้าใหญ่มากกว่า คุณสามารถรับพลังจากเส้นเลือดของโลก นอกจากนี้ยังสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในเวลานั้น เมื่อตั้งชื่อให้ว่ายูริดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในศาลเจ้าที่นางฟ้าชื่อยูริอาศัยอยู่ด้วย อยากลองตั้งศาลเจ้าดูเหมือนกันรอนางฟ้าเข้าแล้วค่อยตั้งชื่อดูว่าจะเหมือนเดิมไหม แต่ไปไม่ถูก ท้ายที่สุดแล้วการดำรงอยู่ของยูริครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะการช่วยเหลือของที่ระลึกของอาชูรา จากที่ฉันได้ยินมานางฟ้าจะใช้ชีวิตในอาคารได้ค่อนข้างนาน ดังนั้นฉันจึงตรวจสอบได้ไม่ยากนัก ที่กล่าวว่าฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการจะทำกับกรณีนี้ เช่นเดียวกับศาลเจ้าในครั้งนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรในการสร้างสิ่งที่มีนางฟ้าอาศัยอยู่ แต่ฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีนางฟ้า ฉันคิดว่าอัญมณีวามิลิเนียก็คล้ายๆกัน ฉันไม่เคยได้ยินว่าอัญมณีนั้นเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดของโลก แต่แน่นอนว่ามันสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอัญมณีวามิโลเนียเอง แต่ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะสร้างสิ่งที่คล้ายกันโดยใช้พลังของเส้นเลือดของโลก นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมองหาสิ่งดีๆ และฉันสามารถหามันได้ทันที มันถูกติดตั้งน้อยกว่ามูลเจมมากกว่าในชั้นที่นานะอยู่ น้อยกว่าอัญมณีพระจันทร์มากกว่านั้นเป็นสิ่งที่เปล่งพลังของดวงจันทร์ แต่ฉันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเพิ่มพลังของเส้นเลือดดินเข้าไป โชคดีที่เมื่อฉันซ่อมดอกลิลลี่ฉันรู้วิธีดึงพลังของเส้นเลือดดินออกมาโดยใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ ในเวลานั้นยูริใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของโคสุเกะเพื่อดึงพลังของเส้นเลือดของโลกออกมา แต่ฉันก็ควรทำแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้แต่โคสุเกะก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้ในนัดเดียว ฉันจะลองมันซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นฉันจึงตัดสินใจเตรียมสภาพแวดล้อมสำหรับช่วงเวลานี้ ขั้นแรกฉันนำโคเลตและเอเซนามาและระบุจุดตัดของเส้นเลือดในชั้นที่ 47 จากที่นั่นฉันกลับไปที่ชั้นการจัดการและสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถติดตั้งน้อยกว่ามูลเก็มมากกว่าได้ ครั้งนี้อาคารมีขนาดเล็กรวมถึงความหมายของการทดลอง มันเป็นอาคารที่เรียบง่ายมีประตูเดียวห้องเล็กๆหนึ่งห้องและหลังคา ตรงกลางห้องมีสถานที่สำหรับวางน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่า กล่าวโดยสรุปน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าไม่ควรเปิดเผยต่อสาธารณะ เตรียมแค่นั้นแล้วกลับไปที่ชั้น 47 อีกครั้ง ครั้งนี้ฉันนำน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าไปยังอาคารที่ฉันสร้างไว้ก่อนหน้านี้ น้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าอยู่ในมือของโคสุเกะเอง นี่เป็นเพราะมันง่ายยกว่าที่จะทำงานถ้าโคสุเกะสัมผัสมันเอง เช่นเดียวกับที่เขาทำเมื่อสร้างเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์และดอกลิลลี่ โคสุเกะนั่งลงตรงกลางอาคารถือน้อยกว่ามูลเจมมากกว่าไว้ในมือทั้งสองข้างและเริ่มทำงาน ฉันหลับตาเพื่อระลึกถึงความรู้สึกของยูริ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนยูริดูดพลังศักดิ์สิทธิ์ของโคสุเกะไปหมด อย่างไรก็ตามเมื่อฉันนึกดีๆยูริเองก็ได้รับพลังจากพื้นดินเช่นกัน อาจจะเป็นเส้นเลือดของพื้นดิน หรือมากกว่านั้นเดิมทียูริได้รับพลังจากเส้นเลือดของโลกแต่ในขณะเดียวกันเธอก็เปล่งพลังนั้นออกมา ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังใช้พลังของโคสุเกะเพื่อจัดการกับพลังของเส้นเลือดของโลกเพื่อให้มันอยู่ในร่างกายของฉัน เป็นผลให้การดำรงอยู่ของยูริได้รับการแก้ไขในโลกนี้ ในกรณีนี้น้อยกว่าอัญมณีพระจันทร์มากกว่ามีอยู่แล้วในโลกนี้ ดังนั้นสิ่งที่โคสุเกะพยายามทำคือการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อเชื่อมต่อพลังของสายดินกับน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่านี้ ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในร่างกายของคุณเองสำรวจพลังของเส้นเลือดดิน วิธีการนี้อาจคล้ายกันอยู่บ้างกับวิธีที่เชื่อมต่อกับ Eternal Spring Garden โคเลตและเอเซนายืนยันว่าอาคารที่เราอยู่ตอนนี้อยู่เหนือจุดตัดของเส้นเลือดดังนั้นมันน่าจะโอเค ฉันสามารถค้นหาพลังของเส้นสายดินได้ทันที อาจเป็นเพราะฉันสัมผัสพลังสายดินผ่านดอกลิลลี่เพียงครั้งเดียว สิ่งที่ต้องทำคือเทพลังลงในน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าจากฝ่ามือของคุณผ่านร่างกายของคุณเอง ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์อย่างระมัดระวังเพื่อดึงพลังของเส้นเลือดดิน ที่กล่าวว่ามันไม่ได้เป็นไปด้วยดีในขั้นตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้พลังของเส้นเลือดดังนั้นมันจึงเป็นธรรมชาติเท่านั้น ในท้ายที่สุดในวันนี้มันใช้เวลาในการควบคุมพลังของเส้นเลือดดินจนกระทั่งโคฮีที่มากับฉันหยุดฉัน ฉันคิดว่าฉันจะสามารถควบคุมพลังของเส้นเลือดได้ในวันรุ่งขึ้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างมันก็ราบรื่น ฉันเกือบจะหดหู่เมื่อนึกถึงปัญหาเมื่อวาน แต่เมื่อผ่านไปได้ด้วยดีฉันจึงพยายามทุ่มเทพลังของฉันไปที่น้อยกว่า Moon Gem มากกว่า อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ผลเช่นกัน เมื่อพลังหลั่งไหลเข้ามาพลังไม่ได้หยุดอยู่ที่น้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าและจะกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จากการลองผิดลองถูกเพื่อค้นหาวิธีรักษาพลังให้ดี ฉันก็ไม่ล้มเหลวในการควบคุมพลังของเส้นเลือดอีกต่อไป อาจกล่าวได้ว่าการบาดเจ็บนั้นประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามโคสุเกะซึ่งอยู่ในทางตันเมื่องานโปรดของเขาไปได้ไม่ดีกำลังนอนอยู่ในอาคาร จากนั้นนานะซึ่งคอยดูการทำงานจากด้านข้างตลอดเวลาก็เดินเข้ามาและเริ่มเลียแก้มของโคสุเกะ ความรู้สึกตึงเครียดที่ฉันมีเมื่อได้รับการปฏิบัติเช่นนั้นก็สงบลง เฮ้นานาติ๊กฉันสิ พอเลียไปเรื่อยๆมันก็เริ่มจั๊กจี้ผมก็หัวเราะบอกให้หยุด จากนั้นนานาก็หยุดเลียอย่างอ่อนโยน เมื่อถึงเวลานั้นอารมณ์ที่หดหู่ก็กลับมาเป็นปกติแล้ว โคฮิซึ่งกำลังดูอยู่พูดกับโคสุเกะ ได้เวลาพักเที่ยงแล้วอยากทำงานต่อไหมโอ้ถึงเวลาแล้วไม่ฉันจะหยุดเดี๋ยวนี้แล้วไปกินข้าวกัน โคสุเกะตอบแบบนั้นแล้วตรงไปที่ฉันจัดการเพื่อกินข้าวเที่ยง ในที่สุดก็ถึงเวลาเย็นของวันนั้นที่ฉันสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้ ฉันคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับวันนั้น ดังนั้นมันต้องเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ ในมือของโคสุเกะถือน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าซึ่งมีพลังแห่งเส้นเลือดของโลก หลังจากลองทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าฉันจะย้ายไปที่ใดในอาคารนี้ พลังของเส้นเลือดของโลกก็เริ่มต้นจากน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่า อย่างไรก็ตามหากนำออกไปภายนอกพลังของเส้นเลือดจะสูญเสียไป อย่างไรก็ตามโชคไม่ดีที่ถึงแม้จะมีพลังของเส้นเลือดดิน วิญญาณก็ดูเหมือนจะไม่รวมตัวกันจนถึงตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันตัดสินใจยืนยันในภายหลังและงานสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากกลับไปที่ฉันการจัดการฉันตรวจสอบชั้นที่ 47 และพบว่ามันเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าน้อยกว่าแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์มากกว่า ชื่อแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์ ค่าติดตั้งไม่มีแตกต่างจากอาคารทั่วไปคำอธิบาย สิ่งก่อสร้างทั่วไป มีน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าที่มีพลังของ Earth Vein น้อยกว่าอัญมณีพระจันทร์มากกว่าสามารถนำออกไปข้างนอกได้แต่ถ้าเอาออกก็จะกลับเป็นอาคารปกติ 20 พระเจ้าจามีไรเมื่อฉันทดลองใช้พลังของเส้นเลือดดินน้อยกว่าแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์มากกว่าถูกสร้างขึ้นโดยบังเอิญ มีตัวอย่างของน้อยกว่ายูริรีนลาดมากกว่าดังนั้นฉันจึงคิดว่าน่าจะไปได้สวยในระดับหนึ่งแต่ก็เป็นเพียงในขอบเขตที่ฉันคิดว่าฉันสามารถใส่พลังของเส้นสายดินลงบนน้อยกว่า Moon Jewel มากกว่าได้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเกิดขึ้น ดังนั้นตัวอย่างใหม่ของน้อยกว่า Altar of the Moon มากกว่าจึงถูกสร้างขึ้น แน่นอนฉันลองสิ่งอื่นเช่นกัน น่าเสียดายมันไม่ได้ดีเท่ากับน้อยกว่า Moon Gem มากกว่า ฉันลองกับซีรีส์น้อยกว่า Fragment มากกว่าและน้อยกว่าโอจินิวามากกว่าในแต่ละชั้นแต่มันไม่ได้ผลดีเลยในการส่งพลังของเส้นเลือดดินเส้นแรกในตอนแรก ในกรณีนี้ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างสำหรับการส่งผ่านหรือเก็บงำพลังของเส้นเลือดของโลกในสิ่งต่างๆ ชั่วขณะหนึ่งฉันคิดที่จะถามอสุราและเอรินเกี่ยวกับอาการแต่ฉันตัดสินใจไม่ นอกจากนี้ยังมีความจริงที่ว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะตอบเมื่อฉันถามหรือไม่ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่น่าสนใจที่จะสร้างสิ่งที่ฉันรู้คำตอบตั้งแต่ต้น ดังนั้นการวิจัยเกี่ยวกับพลังของเส้นเลือดจึงถูกปิดกั้นโดยสิ้นเชิง โคสุเกะคิดว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือว่าน้อยกว่าแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์มากกว่าไปไกลเกินไปแล้ว วันหนึ่งไม่กี่วันหลังจากสร้างน้อยกว่า Altar of the Moon มากกว่า ผู้มาเยือนหายากมาหาโคสุเกะซึ่งกำลังครุ่นคิดเรื่องต่างๆในชั้นจัดการ แม้ว่าฉันจะพูดว่าผู้เยี่ยมชมแต่จำนวนคนที่สามารถมาที่ชั้นการจัดการนั้นมีจำกัด หายากเพราะเป็นนานะที่มา ฉันให้สิทธินานะในการใช้ประตู teleport และฉันยังสอนเธอถึงวิธีใช้ด้วย ที่กล่าวว่าฉันไม่เคยมาที่ชั้นการจัดการด้วยตัวเองจนกระทั่งตอนนี้ เมื่อฉันเห็นนานะครั้งแรกโคเลตอก็อยู่กับฉันฉันเลยคิดว่าโคเลตอพาเธอมา อะไรนะมันผิดปกติที่โคเลตอจะพานานะมาด้วย อย่างไรก็ตามโคเลตอปฏิเสธคำถามของโคสุเกะ ไม่เมื่อกี้ฉันโดนนานะจับได้ ฉันกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อนานะมาและขอให้ฉันไปกับเธอ นั่นสินะ นานะเป็นอะไรไป โคสุเกะพูดแล้วลูบคอนานะ อย่างไรก็ตามนานะในเวลานี้ตัวเล็กลง นานะกระดิกหางอย่างมีความสุขและมองไปที่โคเลตอขณะที่โคสุเกะลูบคลำอัญประกาศคู่จุดจุดจุด ฉันอยากให้คุณมาที่สถานที่ที่น้อยกว่า Moon Gem มากกว่าอยู่ หืมอัญประกาศคู่จุดจุดจุดว่าไงนะนานะก็ดูจะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ มันคืออะไร โคเลตอและโคสุเกะมองหน้ากันแล้วเอียงศีรษะอัญประกาศคู่จุดจุดจุดไม่เป็นไรช่วงนี้ไม่ค่อยว่างที่นานะจะโทรหาฉัน งั้นฉันไปก่อนนะไปกับฉัน ฮะ ฉันด้วย ใครจะแปลอีกอัญประกาศคู่จุดจุดจุดก็จริงถึงกระนั้น ทำไมคุณถึงคุยกับวิญญาณไม่ได้ทั้งๆที่คุณสามารถใช้บางอย่างเช่นพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ ไม่รู้ อย่าภูมิใจในตัวเองมากไปกว่านี้แล้ว โคเลตออดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมโคสุเกะซึ่งสามารถควบคุมพลังของเส้นเลือดดินและมองเห็นวิญญาณได้เมื่อสร้างน้อยกว่าแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์มากกว่าจึงไม่สามารถสนทนากับวิญญาณได้ โคสุเกะถูกนานะเรียกและมาที่น้อยกว่าแท่นบูชาแห่งดวงจันทร์มากกว่าพร้อมกับโคเลตอและมิตสึกิแต่ในไม่ช้าเขาก็รู้ว่าทำไมนานะถึงเรียกเขามาที่นี่ นี่คืออะไร อย่าถามฉัน ฉันเห็นด้วย ก่อนอื่นรูปลักษณ์ของน้อยกว่า Altar of the Moon มากกว่าได้เปลี่ยนไปอย่างมาก ตอนที่ฉันควบคุมพลังของเส้นเลือดมันเป็นแค่โกดังสี่เหลี่ยมที่มีหลังคา แต่ปัจจุบันได้รับการตกแต่งให้มีรูปลักษณ์เป็นวิหารขนาดเล็ก นอกจากนี้โต๊ะที่วางน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่า ยังได้รับการตกแต่งให้ดูเหมือนแท่นบูชาอีกด้วย จากที่เคยเป็นเพียงเคาน์เตอร์ไม้เล็กๆปัจจุบันกลายเป็นโต๊ะหินอ่อน มันเกิดขึ้นได้อย่างไร โคสุเกะพูดอย่างนั้นและมองไปรอบๆแต่แน่นอนว่าไม่มีใครให้คำตอบได้ โคเลตอและมิตสึกิก็ส่ายหัวเช่นกัน และที่นี่นานะผลักโคสุเกะที่กำลังงุนงงอยู่บนหลังเขาอย่างแรง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอะนานะมีอะไรเหรอ อย่างใดดูเหมือนว่าฉันต้องการให้คุณสัมผัสน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่านั้น อัญประกาศคู่จุดจุดจุดเอ๊ะ โคสุเกะแตะน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าตามคำกระตุ้นของนานะ ในขณะนั้นแสงได้เปล่งออกมาจากน้อยกว่าอัญมณีแห่งดวงจันทร์มากกว่าและห่อหุ้มโคสุเกะไว้ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าโคสุเกะซึ่งถูกล้อมรอบด้วยแสง ไม่ฉันไม่คิดว่าฉันจะเชื่อมต่อกับพื้นดินด้วยวิธีบังคับได้ ผู้หญิงคนนั้นมีสีหน้าตื่นตระหนกแต่ก็มีความสุข ส่วนโคสุเกะที่เห็นผู้หญิงคนนั้น เอริสอ ผู้หญิงที่ได้ยินอย่างนั้นก็จ้องที่โคสุเกะครู่หนึ่งแล้วเริ่มหัวเราะอีกครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดเข้าใจแล้วนี่เป็นสิ่งที่ทั้งอสุราซามะและเอรินสนีซามะจะชอบ ฟัน ไม่เป็นไรอันนี้แหละ อย่างนั้นเหรอ เมื่อรู้ว่าผู้หญิงตรงหน้าเขาเป็นประเภทเดียวกับอาชูราและเอริสอ โคสุเกะจึงเลิกถามอะไรอีก ฉันเดาว่าฉันคงตอบได้เท่าที่ฉันตอบได้ แม้ว่าฉันจะถามยังไงก็ตาม ใช่ถูกต้อง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดดังนั้นโปรดอย่าอ่านใจโดยธรรมชาติ ก็เพราะว่าช่วยไม่ได้ไงเราก็เป็นคนแบบนั้น อีกอย่างนายไม่สนใจโคสุเกะด้วยเหรอ นั่นสินะ ก็ในสวนฤดูใบไม้ผลินิรันดร์อาชูรากำลังอ่านความคิดของฉัน แต่ฉันใช้เวลาไปกับความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวก่อนฉันขอชื่อคุณได้ไหม โอ้ฉันชื่อจามีไรเรียกฉันว่าจันก็ได้ ตามที่คาดไว้โคสุเกะคนปัจจุบันไม่มีความรู้มากพอที่จะรู้ว่าเขาเป็นใครเมื่อได้ยินชื่อของเขา ในแอสการ์ดเธอเป็นที่รู้จักในฐานะเทพีแห่งดวงจันทร์ ฉันเชื่อว่ามันสมเหตุสมผลที่เธอคล้ายกับเอริน แน่นอนเทพีแห่งดวงอาทิตย์เทพีแห่งดวงจันทร์และเทพีแห่งดวงดาวควรจะเป็นพี่น้องกัน J0L ไม่เรื่องนั้นใช้ไม่ได้ในโลกนี้ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดก็จริงตรงกันข้ามคุณรู้ได้อย่างไร โอ้ฉันได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับคุณจากซิสเตอร์เอริสอ มากกว่านั้นโคสุเกะกังวลไปต่างๆนานาแต่เจ้ากลับเพิกเฉยและจ้องมองโคสุเกะ อะไร นั่นแหละน้ำเสียงนั้นฉันต้องการการปรับปรุง ไม่แต่คุณเป็นพระเจ้าในโลกนี้ใช่ไหม นั่นไม่สายเกินไปสำหรับคุณเหรอ ดูเหมือนว่าทั้งอสุราและเอรินจะรู้ว่าพวกเขากำลังพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆตามความต้องการของพวกเขาเอง นั่นสินะ อย่างนั้นเหรอ เจลพยักหน้าอย่างมีความสุขที่โคซุกซึ่งใช้ถ้อยคำใหม่ ถูกเตองอ ว่าไงฉันอยู่ที่ไหน แม้ว่าคุณจะมองไปรอบๆแต่ก็รู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยแสง และแน่นอนว่าคุณไม่สามารถมองเห็นมันได้ที่แท่นบูชาที่คุณเคยอยู่มาก่อน โอ้มันเป็นที่เดียวกับที่โคสุเกะเคยอยู่มาจนถึงตอนนี้ใช่ไหมมันเป็นแค่เวลาที่เร่งขึ้นในขณะที่มันถูกห่อหุ้มด้วยแสงอัญประกาศคู่จุดจุดจุดหมายความว่าคนอื่นจะเห็นมันแอร์วอบอเดียวเหรอ ดวงตาของแจวเบิกกว้างชั่วขณะและสีหน้าของเขาก็ประหลาดใจ การทำความเข้าใจอย่างรวดเร็วนั้นมีประโยชน์นั่นคือความรู้ของโลกอื่นใช่หรือไม่ ไม่คุณคิดอย่างไร ในตอนแรกไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถทำเช่นนั้นได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นพรของโลกอื่นที่สามารถคิดเช่นนั้นได้ ถ้ามีอะไรสำหรับโคสุเกะมันไม่ใช่ความคิดจากความรู้ทั่วไป ฉันเห็น แจวพยักหน้าในขณะที่มองไปที่โคซุ